สวัสดีค่ะพี่น้องต้อนรับเข้าสู่ช่อง ฝ้ายนิรุบลำเพลิน Official ค่ะสวัสดีพี่เอครับ อากาศพอดีเนาะมื้อนี้บ่หนาวบ่ร้อน ไปรอส่งคนหน่อยกันค่ะพี่น้อง ไปจวด เลือดเนื้อเสื้อใครพี่น้องศรีสะเกษ เตรียมตัวแล้วค่ะศรีสะเกษเพชรบ้านแพง วันนี้เราก็รอส่งอีหลาหน่อยน้ำกันจ้า วันนี้ครู่ไฟใส่สุดนี่อีกแล้ว แต่ว่าพอท่านได้คายปมออกยังมัดไปเรียบร้อยคือเก่าอยู่ มัดไปเรียบร้อยคือเก่าอยู่
สุดกับสีคิ้วบนเนาะ
ลูกสาวมัดไว้ น่ารัก ลูกสาวบอกว่ามันบ่เรียบร้อยเขามัดไว้ก็ได้เก็บปมไว้ซักแบบบ่คายปม ฮะ
ซ้อไปไหนซ้อ
เสียงไม่มีก็ยังจะแซวสาวอยู่เนาะ
เสียซอ
ซอซิม ซอหรือซิม
แต่งตัวเหมือนซ้อเลย
เอ้ยแต่งตัวเหมือนซอเลยเหรอไม่เหมือนหรอก ซอสวยกว่า สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ โทรศัพท์ใหม่แล้วเฮีย โทรศัพท์ใหม่แล้วหรือว่าเคสใหม่
เก่านี่ล่ะ เคสไม่
เคสใหม่
เคสไม่ตะโดนแล้ว
<laughs> ไม่ได้สังเกต
แต่เป็นเดือนแล้ว แบบ
เราส่งอีหลาน้อยน้ำกันค่ะวันนี้พ่อต้น พี่ปอมแปมพ่อนนท์ ถือกล่องแน่มันจังสิว
เป็นมั่วๆว่ะ
มั่วตีเส้นหนากล้องไหมหรือ
เจ็ดหน้ากว้างวะ
เริ่มเส้นหนากล้องหรือเปล่า หรือว่าตาฟัง
ฮะ
หรือว่าตาฟัง
มันก็เป็นมั่วๆสันดิ
แมนมัน
แม่นบ่
แมนใส่เบิ่ง แมนตีเล่นนี่มั่ว ปอบมึง <laughs> เช็ดอย่างนี้เลยเรียวๆเออเล่นทั้งนั้นมันมั่ว
เออแจ้งแล้วบ่เนี่ย
พวกข่อยก็เป็นมั่วๆว่ะ นี่ของหนูมั่วสุเล่นเอาโหลด พี่น้องแป๊บนึงนะคะขออนุญาต บอสตอปดอกเอาแบบนี้แหละเลี้ยวๆ เอามันไข่เนี่ยบ่นี่ มันมั่วคือเก่า เออมั่วก็เอานะพี่น้องเนาะ <laughs> นี่แก๊งยูทูบเบอร์เด็กๆเปิดคลิปไปถ่ายไหมล่ะลูกมันจะบ่ครบ8 นาทีเด้ ตอนนี้ผู้จากรายได้ได้ไป
ตั้งได้แล้ว
ได้แล้วเออเลิศ
ขอบคุณทุกคนหลายๆ
สุดๆเก่งมากครับ เดี๋ยวไปนำลูกสาวกัน ไอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ๋อเดี๋ยวบอกขาวพวกมึงไง
เราไปกินเนี่ย
เออของน้ำยุไก่ อุ้ยขอบคุณครับป๊าป๊า ขอบคุณมะขามจากป๊าป๊านะครับ เขียวเขียว ป๊าเจล เจลมาเป็นกระสอบ มาได้แล้วขาวัยรุ่นขาเพลงขึ้นอุ้ย เขามีผีเสื้อด้วยอ่ะ ครูแองจี้
หา
พออยากได้
เอา ไปหยาดเขามาคือกัน
หมอนอิงครูอยากได้ไหมล่ะ
ไปหยาดเขามาคือกันได้น่ะ
อยู่กับครูล่าน้อยค่ะ
โอ้ยอยู่กับครูละน้อยเหรอ ทำไมอยู่กับครูละน้อยอ่ะ พี่น้องเขามีผีเสื้อติดอยู่แก้มมา ครับ โอ้ย เขามีผีเสื้อติดอยู่แก้มอ่ะอยากได้อ่ะ อุ้ยเขามีผีเสื้อติดอยู่แก้มอ่ะอยากได้อ่ะ
รุ่นพี่ไปหามาขายให้
คนอะไรมีขี้ตาเป็นผีเสื้อ
เราไปรักมา
ไม่รักมาหรอ
น้องมาตอมเอง
จริงเหรอ น้องมาตอมเหรอน้องๆไม่ออกเลยเหรอ
ไม่ออก
ลูกคอยเลยสีสวดมนต์หลงบท
ข้าหัว
เอออุ้ยเขามีขี้ตาเป็นผีเสื้อ
ครูไปรักมาจากไหนคะ
อีหลาไม่อยากไม่เห็นอะไรใส่บอกไม่ไปขอมา
อุ้ยเขามีขี้ตาเป็นผีเสื้อทุกคน
แล้วขึ้นน่ะละว่าสิไปเอากับอันนั้นหลายเห็นหัวละอะไรบ่แล้วว่าสิเอาอยู่เรื่องหัวละอะไรว่าอย่าไปดึงเอา
จะไปดึงกันในหัวเขาไหม
โอ้ย
แล้วก็เลยเอาให้
ไปลอยมาแล้วมาละ
ไปดึงเอาเลยแต่ลูก ได้มาสองตัว
บ่ได้หลายอยู่ ได้หลายอยู่
นี่เลี้ยวบ่ยัง
ได้หลายอยู่
ได้หลายอยู่แต่ขอบคุณค่ะไปมันโศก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 
ตอนนี้เรามืออาชีพเพราะว่ามืออาชีพ
ไปลูกจวด
พี่เสียตัวนี้อย่าหาเด้อคู่ฝ่ายรัก
มีสองตัวเอาพูละตัวตัวเนาะเป็นแม่กับลูกก็ต้องฮักกัน
ว้ายจะมาคู่ฝ่ายรักบังคับก็โจเขาจะ
ก็โจให้
เดี๋ยว
มา
รักมากมันบอก
วิอย่าว่าครูเป็นคนขี้รักแบบนั้น รอบนี้ครูไม่ได้รักเขาให้ครูเขาหลีตัวซาดเขาเห็นครูไปรักเอาดุ
วงนี้เขาต้องมีขี้แมงวันอยู่คอทุกคนหรอก นี่เป็นมีด
เอาสู
นี่
เออ อีหน่อยๆมัดแขนอีใหญ่ๆมัดหลังมานี่เอาลงไป
เขามีขี้แมงวันอยู่คอทุกคน
มัดอีกแล้ว ยังไปยังมาอยู่บัดนี้ลูกไป
นะ ที่อย่างในมือน่ะ
บักขามบอด
ว่าอย่ามา ป้อนเป็นยาวกว่าเนี่ย
บักขามบอด
ขาป้อน
บักขามบอด
ขาบอด
บักขามพันบอด
บ้านมาบักขามป้อม
บักขามพันบอด
โอ้ยจากสุดอย่างดอกจะเป็นอย่างน้ำหลายคนนี่ก็ได้
ลูกอันต้องพันคิวซี่หลายคนตัว ทั้งลูกทั้งลูกศิษย์ตัวพี่น้อง เมื่อวานรอบก้อนนี่หน่อยๆมัดไล่รอบหลังรอบนี้ใหญ่ๆมัดหลังเลยวะ เศร้าใจแล้วล่ะเอาไปเฮ็ดผ้าปูโต๊ะเนาะล่ะเนาะ อย่าไปใจมันเป็น
มันกันระบายคือผ่าปูโตอยู่ได้ค่ะ
ภาระลูกหลาน แม่นั่งโซเหลยังก็พอบอกจ่อยๆอยู่
ว่านน่ะ
อันนั้น พอจัวมาสนใจหลาเตี่ย
ชั่วลงกูอีกแล้ว ชั่วลงกูอีกแล้ว
ชั่วลงเลย
ยานพ่อเหงา
พอโจมาสนใจหล่ะ
มื้อนี้พ่อจะเข้าบ้านอยู่ดิ มื้อเล่นบ้านฟางพ่อจะต้องเข้าบ้านก่อนย่านพ่อเหงา
อ๋อก็เลยหาทั่วไปจอดเป็นหมู่
เอาทั่วไปจอดไว้ท่า
มื้อเช้าบอสิไปหาน้องฮักแพงมื้อเช้า หาน้องฮักแพง
บ่ฮักหลานแล้วติลาฮู้แล้วว่าเป็น
เดี๋ยวบอก FC ไปก่อนเนี่ยอย่าฟ้าไปว่ามันสิทั่ว
เออบ่เป็นหยังบ่เป็น
สิทั่วโลโลโลพ่อ เดี๋ยวคนบ่เข้าใจซุ่มที่เย้
ตีเข้าทั่วไปทาเล่นบ่
เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเด้อ
เอาเพลงจบแล้ว
เอาไปใส่วงสอง
โอ
อุ๋งอิงอ้ยู่วงหนึ่งฮักแพงอยู่วงสอง
อ๋อ
ไอ้คนไม่เข้าใจแบบ
จับฟังบ่ได้ซับจับไปกระเดือก
ไม่ได้สาวดอกแบบกูต้องใจที่อยากมาหาเรื่องอ่ะ
อ่า
หรือก็แบบ แบบเหมือนเอาแบบพ่อโจยเอาอุ๋งอิง มาแข่งกับ แบบมาแข่งกับอุ๋งอิงอ่ะ ทั้งที่มัน
อ๋อ ไม่ใช่
วันนี้ทำไมแปลงร่างเร็ว
มัน คนละเรื่องคนละคน
บอกว่าเป็นแต่เดือดวะ เป็นแต่ว่าโจเดือดวะ
แมนค่ะ
เดี๋ยวมืออื่นผู้ใดอยาก ไปเจอกัน9 โมงเช้าที่ YouTube ช่องสาวน้อย อยากคุยอยากเคลียร์
อยากคุยอยากเคลียร์
ผู้ใดข่อยคิดว่าข่อยจะได้บล็อกหลายคนอยู่สำหรับคนที่เขามาหาเรื่องหรือคิดที่แบบคิดที่ไม่ใช่คิดต่างนะแต่ว่าคิดที่ในทางที่
คิดลบคิดลบ
ลบ ในทางไม่ดีเจอผมแน่
พวกที่คอยตั้งแง่
แต่ว่า ผมเข้าใจว่าคนหลายๆคนที่เป็นมึง
บอโจเดือด
เพิ่นเข้าใจนะแต่คนที่ไม่เข้าใจ
ค่ะ
คนที่อธิบายแล้วเนี่ย มันยังมองเราลบๆมันยังคิดว่าเรานี่ลบๆอยู่เสมอ
เออ เออ
คิดว่าเราจะเป็นเจ้าลูกทั้งที่มันพ่อกับลูกมันคู่บุญคู่บารมีกันมาอยู่แล้ว
เออ
อาจารย์ยังก่อนแล้วเอา
อาจารย์เหน่า
โมแมน
โอ้อาจารย์
อาจารย์ยังก่อนวัดยังก่อน
อันเชียงรายนั่นบ่
อาจารย์เฉลิมชัย
เฉลิมชัย
คิดว่าเราทุกคนมันต้องอย่าง
เออ
มันอุ้งอิงมันก็คือลูกเราอยู่แล้ว
เออ
เราคิดเหมือนผมหรือเปล่าคิดแทนผมได้หรือเปล่าว่าผมจะเปิดอีกวงเนี่ยถ้ามีอุ๋งอิงสองคนผมจะแบ่งผมไม่หาคนอื่นอีกแล้ว
เออ
ผมก็จะเอาแค่อุ๋งอิงมาอยู่ตัวนี้อุ๋งอิงหนึ่งอุ๋งอิงสองมาอยู่วงสอง
ว่าทำมือท่านพอโจได้
จริงไหมล่ะ
เออเป็นองค์อิงหนึ่งองค์อิงสองไปเลยให้มันจบจบ
ใช่ ใช่ไอ้มันจะไม่ต้องหาคนอื่นอันนี้มันมีอุ๋งอิงเดียว อุ๋งอิงเดียวก็ต้องอยู่กับพ่อตรงนี้ แล้วคุณหานายเอกให้ผมได้ไหมล่ะคุณหาคนที่อีกหนึ่งคนให้ผมไหมล่ะ
อ่า
แต่
ผมก็ต้อง
ตอนนี้มันมีไว้อยู่แล้วฮอตดี้ปั๊มแปม เอาลืม
เอา แลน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 โอ้ยเนาะ
จากศิลปินรากหญ้าสู่ธิดาลำเพลินดาวรุ่ง
แลนบักหันหนึ่งตกใจเพิ่น
มุ่งสู่ 2 รางวัลลูกทุ่งระดับประเทศจากรางวัลคมชัดลึก และรางวัลดาวรุ่งลูกทุ่งยอดเยี่ยม ขอรอยยิ้มและเสียงปรบมือดังต้อนรับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง มันมีอุ๋งอิงเดียวในโลกมันไม่แค่อุ๋งอิงเดียวจะให้พ่อโจทำยังไงอ่ะ ใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
เห็นว่าเหมือนจะพ่อคนนั้นคนนี้จะมาแข่งอุ๋งอิงมันแข่งไม่ได้หรอกอุ๋งอิงมันชนะขาดลอยหมดแล้ว
เออ อุ๋งอิงเขาลอยตัวแล้ว
อุ๋งอิงเขาโอ้ไม่มีใครมาเทียบกับอุ๋งอิงแล้วตอนนี้นะ
เออ
แต่เรามันมีอีกหนึ่งวง
เดี๋ยวไปเมื่อแทนล่า
ใช่ไหมล่ะ
พรุ่งนี้เดี๋ยวก็ไม่มีเสียง
ยังหยาบสลับมือ
ลงมาก่อนลงมาก่อนลงมาก่อน
รอดูพรุ่งนี้กูอยากดูว่าไอ้ไหนมันจะมาคอมเมนต์ในทางลบๆโอ้ยไอ้เนี่ยมึงเจอกูบอกแน่นอน
เออ เออ
คอมเมนต์ไหม
ใครด่าก็บล็อก ใครด่าก็บล็อกมันใครด่าก็บล็อกไปเลย พ่อประคำพ่อประคำประคำ ประคำให้ไก่ข้อมันชุ่มชื่น โอ้ หัวจะปวดนี่ล่ะมุเจ้าอย่าสิว่ามีแต่ลูกน้องที่มันเป็นบ้ามันก็เป็นมาตาพ่อมันเป็นละ
เป็นจะเป็นเบิร์ดบ้องนี่นะเด้อตอนนี้นะ
เออพ่อข้อจะได้ชื่นพ่อข้อจะได้ชุ่ม
เออเอา
เออ โอ้ย
โอ้ยเก่งแถวเนี้ย
เอ้ย ไปดีกว่า เราไปครัวไปคนแจวกันเถอะ พบกันไว้คลิปหน้ากันพี่น้องโอ๊ยเจ็บคอน้ำหัวหน้าแล้วล่ะ พบกันไหมค่ะสวัสดีค่ะ